สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ วันนี้ มาชมผลงานของเราวันที่ 4 ครับกับอาจารย์ปอนโท12ของเราครับผมเนาะ กับพิกัดอยู่ที่ ตำบล ห้วยสำราญครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับบ้านตาเป้าครับผม โมเดล3ไร่ครับตัวนี้เข้าวันที่ 4 แล้วครับ ทางนี้ฝนตกดีเหลือเกินครับเนี่ยตกทุกวันครับเมื่อวานก็ตกกลางวันไปรอบหนึ่งแล้วก็ตอนกลางคืนก็ตกอีกรอบหนึ่งครับ มีช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะตกอีกแล้วครับผมเนาะ นี่ฮะ ก็เลยมารีวิวให้ชมผลงานของเรา กับวันนี้ครับผม ตรงนี้ปัญหาก็คือพื้นที่มันแคบครับผมแล้วก็ เราขุดบ่อลงไปแล้วทีนี้หาคลองไส้ที่วางคลองไส้ไก่ไม่ได้ครับเนาะก็พยายามทำสุดวิธีทางครับสวยงามมากครับคลองไส้ไก่ของเราวันนี้ จานปอนก็ได้ลงคลองไส้ไก่ครับผมช่วงบ่ายๆตรงนี้น่าจะจบช่วงก่อนเที่ยงแหละครับผมแปลงนี้ เพราะว่าจะได้ย้ายไปทำการที่ หมู่บ้านครับบ้านประดู่ครับ ตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับในตำบลเดียวกันครับผมเนาะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม นี่ฮะ มาดูการขุดคลองไส้ไก่ครับผมนี่ครับ อันนี้ตรงที่จะไว้ขุดคลองไส้ไก่ครับผมยาวอย่างนี้ฮะ จากนี้ฮะยาวตรงนี้ฮะนี่ฮะ อันนี้คือคันรอบครับเป็นคลองไส้ไก่ทั้งหมดครับผม นี่ครับผม คลองไส้ไก่ยาวนี่ถึงนู่นครับผมแล้วก็อ้อมมาตรงนี้ครับ คลองไส้ไก่ก็จากหลังรถด้วยครับก็จะอ้อมมานี่ครับผม อ้อมมา อ้อมมานี่อ้อมมานี่มานี่มานี่แล้วก็ ออกนี่ครับชนกันตรงนี้เป็นสามแยกครับลงไปต่อเลยครับผมเนาะ คลองไส้ไก่ก็จะเชื่อมกันหมดครับผม กับโมเดลตัวนี้ครับ ของในแบบของ1:3ครับ รูปแบบของกรมครับผมเนาะ เมื่อวานจานปอนก็ฝนถล่มพายุถล่มแต่ก็จัดการเรื่องนี่ฮะมาให้ชม บ่อของเราน้ำสวยงามมากครับ แล้วก็แต่งพักแต่งเบิร์มได้สวยงามครับเสมอกริบเลยครับผมเนาะ สวยงามครับผม บ่อตัวนี้สวยงามมากครับแล้วก็น้ำก็ใสกิ๊กเลยครับ นี่เพิ่งวันที่4ครับผมเนาะขุดเมื่อวานน้ำใสเลยครับผมเนาะดูน้ำให้ดูน้ำใสๆสะอาดสะอาดครับ ดูพักดูเบิร์มของครับ ดูความสวยงามการแต่งคันของเราครับ สวยงามจริงๆครับผมเนาะ แต่วันแรกที่มาเป็นทุ่งนากว้างนะครับ พอวันที่4ครับผม มีสระ2ลูกครับผมแล้วก็มีคันดิน แล้วมีคลองไส้ไก่รอบครับผม สวยงามครับถือว่าสวยงามผมว่าสวยงามแน่ๆเลย มีความสวยงามตรงนี้ครับ กับฝีมือน้องๆทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ทีมงานรถขุดโคกนามืออาชีพครับ คลองไส้ไก่ก็สวยงามเพราะว่า คลองไส้ไก่มันเป็นดินเหนียวครับขุดไปไม่มีพังมีถล่มเลยครับ สะอาดสะอ้านเลยครับผมเนาะน้ำซึมออกเรื่อยๆครับ เนี่ย กับฝีมืออาจารย์ปอนของเราครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา มืออาชีพครับผม น้องเข้าใจงานครับทีมงานทุกคนเข้าใจงาน ทำให้งานออกมาสวยครับผม ของเราก็สวยงามตามท้องเรื่องครับเนี่ย ตรงนี้จะมีการเดินได้รอบนะครับเพราะว่าคันดินจะอ้อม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  อ้อมสระอันนี้อ้อมมานี่ครับอ้อมมานี่เขาให้ไก่ครับอ้อมอ้อมอ้อม แล้วก็อ้อมถึงนู้นครับสุดปลายทางครับผม ของเราก็เอาดินดึงดินมาทำถนนให้ท่านเพิ่มเติม ตอนนี้สะดวกสบายในการเข้า บ้านเลยครับผมเนาะ การเข้ามาที่แปลงนี้ก็สะดวกสบายจาก ตรงต้นไม้ครับผมยาวไปตรงนี้ครับ จะเป็นคันดินทั้งหมดครับ สบายสบายครับเป็นนาทองคำได้สบายเลยครับผมเนาะสวยงามยังไม่ได้เคลียร์ริ่งครับ ผมว่าสวยงามมากๆครับนี่ครับ โมเดลตัวนี้ออกมาแจ่มแน่ๆครับ ความสวยงามของบ่อ วันนี้ช่วงบ่ายๆไม่ได้อัปเดตหน้างานให้พี่เพื่อนๆเราชมกัน นะในโมเดล3 ไร่ของเรา พาเดินชมรอบๆบ่อครับ นี่ฮะ <coughs> เป็นดินเหนียวดินแดงเลยครับผมเนาะ ดินตัวนี้จะแข็งมากครับ นี่ครับเมื่อวานฝนตกยังไม่มีปัญหาครับเมื่อวานน้ำขุ่นมากครับตอนที่เราขุดขึ้นไป ขุ่นเลยครับผมแต่ตอนนี้ใสกิ๊กเลยครับ สะอาดสะอาดแล้วครับเนี่ยใสกึบเลยฮะ สวยงามครับผม ความลึกของมันอยู่ที่6 เมตรครับ ผมว่าไม่มีปัญหาเรื่องของความลึกครับตรงนี้เพราะว่าเราเจาะสุด บูมเลยครับเมื่อวานอัดสุดบูมไปเลยครับ ให้ดูโมเดล ความสวยงาม ดูวิธีการทำงานของเราครับ กับทีม2ของเราครับจานปอนและจานนะครับอยู่ด้วยกันฝั่งนี้ครับ4 วันครับผม โอ้โหรวดเร็วทันใจ ผมว่า ยิ่งจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับกับฝีมือทำงานของเราครับ เร็วขึ้นเร็วขึ้นครับผม นี่ฮะ ตรงนี้กองดินจะไม่มีก็ต้อง ดึงดินให้ทั่วเลยครับตัวนี้ เคลียร์ริ่งก่อนครับผม จะพาเพื่อนๆมาชมผลงานของเราช่วงบ่ายกันครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนากับน้องๆทีม 2ของเราครับผม พิกัดอยู่ที่บ้านตาเป้าครับตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้เมื่อกี้ฮะ นี่ฮะ พาไปชมคลองไส้ไก่ฝั่งนู้นครับผม เดินดูครับผม พื้นที่เป็นแปลงยาวครับก็เดินไกลหน่อย มาชมคลองไส้ไก่ของเราครับผมเนาะ ต้องพามาฝั่งนี้จะได้ดูคลองไส้ไก่ได้ด้วยครับว่าความสวยงามของไส้ไก่เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ข้างบนเป็นบ่อที่หนึ่งครับบ่อแรกครับ ความกว้างความยาวความลึกเท่ากันหมดครับ อันนี้คลองไส้ไก่นะครับผมเนาะ สวยงามครับสะอาดหูสะอาดตาเลยครับเพราะเป็นดินเหนียวครับ ทำออกมาได้เนียนกริบครับ กับอาจารย์ปอนโท12ของเรากับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกนา นี่ฮะ ให้ดูความสวยงามความสะอาดสะอ้านของคลองไส้ไก่ครับ ทำได้สวยงามเหลือเกินครับเนียนเหลือเกิน นี่ฮะ สวยงามครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ คลองไส้ไก่จากนู้นมาครับอ้อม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 มานี่ครับแล้วก็วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ฮะเลี้ยวขวา แล้วก็มานี่ฮะ แล้วก็มาดูคลองไส้ไก่ฝั่งนี้ครับผม ฝนตกดีเหลือเกินครับฝั่งนี้ฮะ อันนี้เป็นบ่อแรกครับให้มาดูน้ำบ่อแรกด้วยครับนะนี่พัก ครับสวยงามครับผม สวยงามให้ดูรอบๆบ่อครับ นี่ฮะ สวยงามครับผม นี่ฮะ น้ำใสกึ๊บเลยครับน้ำใสมากเลยครับ น้ำสวยงามมากเลยครับโอ้น้ำใสมากเลยยินดีกับพี่ชุลุยพรครับ เจ้าของแปลงครับ นี่ฮะ กับบ่อ โคกหนองนาโมเดลของท่านครับสวยงามจริงๆครับชื่นชมเลยครับเนาะชอบแล้วก็เราก็ชอบเราทำเองยังชอบอีกนะครับ นี่ฮะ ก็เลยคลิปนี้ได้พาเพื่อนๆมาชม ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับผลงานของเราวันที่4ครับผม พรุ่งนี้เราจะได้ทำการย้ายครับเจ้า XCMG XE 215C ครับ ให้มาดูคลองไส้ไก่ฝั่งนี้ครับผม อันนี้ฮะจุดจบจุดเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ครับ จากนี้ครับผมคลองไส้ไก่ แล้วก็ยาวจากนี้ครับผม จริงๆคลองไส้ไก่ต้องเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็ยาวไปอย่างนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ขุดจากนี้ยาวยาวยาวน้ำใสมากเลยครับ ดูน้ำครับดูน้ำคลองไส้ไก่ครับ สวยงามครับนี่ฮะ สวยงามครับน้ำออกซึมออกมาสวยงามแล้วก็ยาวไปถึงนู่นฮะ ยาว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  นู่นครับเกือบถึงกระท่อมครับผมถึงบ่อที่สองเลยครับ โอ้เดี๋ยวตรงนี้ถ้าจบออกมาเนี่ยสวยงามจริงๆครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกนาด้วยครับเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ